ครับเราได้ดูศาสตร์ต่อสู้นะครับของศิลปะยุทธศาสตร์ฤทธีกันไปในหลากหลายรูปแบบแล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญที่เรายังไม่ได้พูดถึงก็คือทำอย่างไรเราจึงสามารถที่จะเตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อที่เราจะก้าวสู่การเป็นนักยุทธศาสตร์ที่ดีนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเห็นนักกีฬาที่เขาเก่งได้นั้นเขาต้อง warm ร่างกายแล้วศิลปะยุทธศาสตร์นะครับเราก็ต้อง warm ร่างกายเช่นกันไปดูกันเลยนะครับ ในการ warm up นะครับของศิลปะยุทธศาสตร์นะครับเราให้ความสำคัญกับเรื่องของฐานก็คือส่วนของเท้านะครับอย่างที่เราเคยรู้กันนะครับว่าการที่เราไปยืนนั้นเราต้องยืนให้มีฐานที่มีเท้าด้านหน้าและด้านหลังขอครูสายันครับสาธิตให้ดูหน่อยครับว่าเราเริ่มต้นยังไง
นะ ครับ เอ่อ เราจะเราจะรู้ได้ไงนะฮะหรือว่าเราจะรู้ได้ไงว่าไหล่เราตรงกับ เท้าด้านล่างนะฮะ ด้วยการเท้าชิดกันครับ แล้วก็แบะเท้าข้างใดข้างหนึ่งครับแบะออกครับแล้วส้นตามครับ แล้วข้างซ้ายทำเหมือนกันครับแบะออกแล้วก็ส้นตามเท่านี้ฮะไหล่ก็ตรงกับเท้าด้านล่างนะครับ เราก้าวขวาเราทำทีละข้างนะครับ ก้าวขวามาครับ
ทีนี้เรากำลังเริ่มสร้างฐานนะครับด้วยการมีเท้าหน้าเท้าหลังนะครับ
ปลายเท้าทั้งสองข้างครับชี้ไปข้างหน้า โดยเปิดส้นเท้าหลังนะครับ แล้วก็ สืบตรงครับ สืบตรงครับ
ท่านี้นะครับก็คือเป็นการประยุกต์มาจากการสืบเท้านั่นเองนะครับเราใช้ท่านี้ในการบอกมาลองดูนะครับสามคนนะครับลองปฏิบัตินะครับ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วปฏิบัติเลยครับ ในปกตินะครับที่เราสืบเท้ากันนะครับเราอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่าลักษณะของการบิดเท้านั้นเป็นอย่างไรนะครับแต่วิธีการที่ถูกต้องและควรจะแก้ไขควรควรจะเป็นไงครับเมื่อสักครู่นี้ที่ดู
เมื่อสักครู่นี้ ข้างหลังนะครับ เท้าหลังเราจะเปิดขึ้นแล้วจะส่วนมากจะบิดอย่างนี้ครับบิดอย่างนี้ครับ
อือฮึ อือฮึ
แต่เราลืมคำนึงถึงส่วนตรงนี้ฮะจริงๆฮะมันต้องชี้ไปทั้งหน้าทั้งสองทั้งสองฝั่งฮะทั้งเท้าหน้าเท้าหลังครับ
ครับ อืม อือฮึ
แล้วก็สืบก้าวไปในแนวดิ่งครับ
อือฮึ
หลังจะตรงครับ
อือฮึนะครับสังเกตนะครับอันนี้เป็นเรื่องของหลักการที่เราเน้นสรีระร่างกายนะครับและเรื่องของความสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อนะครับที่มันเขาเรียกว่าเชื่อมเชื่อมร้อยกันเชื่อมโยงกันและทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยมันสัมพันธ์กันนะครับถ้าเกิดว่าเราบิดเนี่ยร่างกายบิดเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการที่กล้ามเนื้อบิดด้วยนะครับและทำให้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยเป็นสรีระที่ไม่พร้อมนะครับสำหรับการที่เราจะใช้ทั้งการ warm up แล้วการต่อสู้นะครับทีนี้เราลองมาลองดูกันครับวิธีที่ถูกครับลองทำอีกทีนึงครับ อ่ะครับผมไปเลยครับ ต่อเลยครับ ครับ ครับ ครับอ่ะทีนี้เท้าครับตรงครับไม่บิดนะครับอ่ะสังเกตดูดีๆครับรอบนี้อ่ะแก้ไขไงครับ
อ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ฮะเท้ายังบิดนะฮะ
ในความคุ้นชินส่วนใหญ่เราจะบิดนะฮะเราจะเราจะเปิดแต่ว่าเราต้องพยายามฝืนสรีระเรานิดนึงเพื่อทำให้การ
ได้ครับ ใช่ครับ
warm ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อแล้วก็การเคลื่อนไหวนะครับอ่าลองปฏิบัติครับ แน่นอนครับเวลาที่เราออกกำลังกายปกติเราก็จะคุ้นชินว่าเราต้องบริหารกล้ามเนื้อมีการหมุนข้อเท้าหมุนอะไรก็ตามแต่แต่เรามาดูกันนะครับว่าในเชิงของศิลปะยุทธศาสตร์นั้นเรามองว่าการทำให้กล้ามเนื้อนั้นเกิดความสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าตั้งแต่อวัยวะส่วนไหนบ้างนะครับ
จะเป็นข้อเท้าครับ
ครับผม
แล้วก็ หลังตรงตรงนี้ฮะด้านหลังหน้าแข้งนะครับแล้วก็หน้าขาหัวเข่าพวกนี้ฮะมันจะได้ครับ
ครับ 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 ได้หมดเลย
จะมีความรู้สึกใช่ครับ
นั่นหมายความว่าเมื่อสักครู่นี้เราเห็นการที่เขาก้าวนะครับแล้วก็มีการเหมือน footwork แล้วถ้าเรา footwork ปกติเราก็จะอยู่แค่นี้
ครับผม
เราก็ต้องมีการลองสลับบ้าง
ใช่ครับ
หรือเปลี่ยนทิศบ้าง
ใช่ครับ
นะครับการเปลี่ยนทิศเหล่านี้มันนำไปใช้ประโยชน์อะไรในศิลปะยุทธศาสตร์การต่อสู้ครับ
จริงๆการเปลี่ยนทิศนะฮะมันเป็นยุทธศาสตร์คือมันเป็นหลักหลักการนะครับของของขุม
อ่าฮะ
อ่า อย่างเรา
การย่างต่างๆอ่า
ใช่การจานย่างต่างๆครับ อย่างซ้ายขวาเราสลับกันครับ
อ่าฮะ
แล้วจะมีข้าง
อ่าฮะ มันก็จะทำให้ร่างกายพร้อมในการก้าวไปสู่ทิศต่างๆที่หลากหลายนะครับลองปฏิบัติกันดูเลยดีกว่า
ใช่ครับ ครับผม
ครับ
อ่ะเริ่มเลยครับ
คุณสายันสั่งได้เลยครับ
เอาครับเตรียมครับแบกขาขึ้นครับแบกขาออกครับ อ่าส้นตามเหมือนกันครับสองข้างเหมือนกัน แล้ว ก้าวเท้าหน้าออกมาครับเหมือนลักษณะที่เราสืบเมื่อกี้นะฮะ เปิดเท้าหลังส้นเท้าหลังขึ้นนะครับ แล้วก็โยกไปข้างหน้าครับหน้าหลังสลับกันครับนั่นแหละครับเหมือนเต้น homework อ่ะ แล้วสลับอีกข้างหนึ่งครับ
นะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อขานะครับได้มีการใช้นะครับ มีขาหน้าขาหลังอย่างที่เราเคยได้รู้นะครับว่าการมีฐานที่ดีนะครับสำหรับการต่อสู้ต้องมีเท้าหน้าเท้าหลังนะครับนอกจากนั้นแล้วอ่ะต้องมีทิศด้านข้างด้วยนะครับ
ไปด้านข้างครับ
เวลาเราทำอย่างนี้ก็คือทำเป็นเซต
ใช่ครับ
นะครับต่อเนื่องทั้งหมดสามท่า
ใช่ครับ
นะครับ ในการ warm นะครับที่เมื่อกี้คล้ายๆกับการสืบเท้านะครับที่เราเห็นนะครับแล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเอ่อ footwork นะครับ
ใช่ครับ
สิ่งที่เราต้องฝึกก็คือเมื่อกี้เมื่อมีการ footwork แล้วมันมีเรื่องของทิศทางอยู่อ่าก็คือทิศทางในเรื่องของการไปข้างหน้าข้างหลังนะครับข้างซ้ายข้างขวาแต่แน่นอนว่ามันมีส่วนของด้านล่างด้านบนด้วยเพราะว่าเวลาที่เราไปต่อสู้จริงๆมันจะมีเรื่องของการอ่าเตรียมย่อยืดต่างๆด้วยนะครับในท่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
warm นี้เราจะทำยังไงกันครับ
อ่าทำ ลักษณะคล้ายๆกันครับแต่ ตอนก้าวย่างมันจะอีกแบบหนึ่งนะฮะ
อ่ะลองดูเลยครับ
โอเค
ดูนะครับวิธีการนะครับยังมีเท้าหน้าเท้าหลังคล้ายๆอย่างนี้แล้วย่อตัวลงไปนะครับ อ่าเวลาย่อขอให้สังเกตส่วนของสะโพกนะครับแล้วก็ส่วนของกล้ามเนื้อต่างๆที่ถูกใช้เข่านะครับแล้วก็กล้ามเนื้อด้านในด้านนอกนี้นะครับเชิญครับ สังเกตที่ต้นขานะครับเวลาที่เกิดการเคลื่อนไหวนะครับต่อครับ ทีนี้ขึ้นสูงบ้างครับยืดสูง สูงครับ คุณสายันครับเวลาที่เราต่อสู้หรืออะไรปกติเนี่ยเราก็จะไปเลยเช่นจะเตะหรือจะออกอาวุธเนี่ยก็ไปกันเลยแต่อันนี้เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือจะต้องมีการลากเข้ามาเพื่อให้มันมีการบีบแล้วก็เปิดออกไปอีกอ่าทำไมครับเพื่ออะไร
อ่าคือส่วนที่เราออกกำลังกายเมื่อกี้ฮะ มันจะได้ส่วนหน้าขาด้านนอกด้านในฮะแล้วก็ตรงหัวเข่าฮะ
อือฮึ ครับ
สิ่งสำคัญคือที่เรามองข้ามเลย
อือฮึ
คือถ้าเราไม่มีตรงนี้ที่แข็งแรง
อืม
รากฐานการยืนการต่อสู้ของเราจะมีความแข็งแรงนะฮะ
ก็คือส่วนต้นขานี่เอง
ใช่ครับ
เออซึ่งต้องดูทั้งด้านในด้านนอก
ใช่ครับ
ด้านหน้าด้านหลังพูดง่ายว่าให้ครบถ้วน
ใช่ครับ
อ่าทำให้เกิดความแข็งแรงในการเคลื่อนไหวขอคุณเอลองเคลื่อนไหวอีกทีนึงครับ
ครับผม
อ่าสังเกตนะครับเราจำเป็นต้อง ชิดไปครับทีครับ และเปิด นะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อถูกใช้นะครับจริงๆเวลาที่เราต่อสู้เราคงจะไม่ได้เคลื่อนไหวขนาดนี้นะครับแต่นี่คือเราใช้เพื่อการ
ครับผม
warm up นะครับทำให้ประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อนั้นสามารถถูกใช้งานได้นะครับนี่เป็นสามท่าที่ใช้ต่อเนื่องกันนะครับสาม step นะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะใช้อวัยวะส่วนบนได้เขาเรียกว่าสัมพันธ์กันทั้งหมด ที่เราเห็นนะครับก็คือสามท่านะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะ warm up ร่างกายนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่การเป็นนักศิลปะยุทธศาสตร์นะครับเราสามารถนำไปประยุกต์ได้นะครับจัดเป็นเซตต่างๆได้ขึ้นอยู่กับความพร้อมของร่างกายแล้วก็ประสิทธิภาพและการที่เราต้องใช้งานในวันนั้นๆนะครับเราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับตั้งแต่ส่วนของเท้าจนกระทั่งถึงเอวทีนี้เดี๋ยวไว้ติดตามกันต่อนะครับว่าการ warm up ในส่วนของตั้งแต่เอวขึ้นมาในร่างกายส่วนบนนั้นเราจะฝึกฝนอย่างไรไว้รอติดตามชมกันต่อนะครับ